พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แต่โยมนั่งเจริญกรรมฐานไม่ใช่ว่าไปสนิพพานนั่งถูกจุด แล้วสติปัญญาดีหนึ่งเมตตามาแล้วร่ำรวยเนี่ย ลูกหลานร่ำรวยวิชาการหลักฐานทั้งหมด แต่จะไม่มีทะเลาะวิวาทกันแต่ประการใด แล้วก็สวยทั้งบ้านมีระเบียบทั้งบ้านมีระบบทุกบ้าน แต่ที่กินสะอาดที่ถ่ายสะดวกหมด และจะรู้ข้อเท็จจริงว่าของสุขามีประโยชน์อย่างไร มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเนี่ย ขอฝากไว้
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง